อืมจับเอาเออโชคให้มานไปใช้ก็ให้ปลอดภัยขึ้นรถขึ้นเรือกะ
ดีแฮง เดินทาง
ให้ฮอด
ขึ้น
ปลอดภัย
ให้ถึง
ยนต์พอแล้วกันเลยว่า
ไปใช้กะ
หาเงินหาคำได้หลายๆ
ปลอดภัยเออหาเงินหาคำก็โชคให้มานเนาะ อืม อืม เงินหาคำก็ให้โชคให้มานให้ได้ให้ร่ำให้รวยนี่แหละ
ไปเกาหลีกะ
แกก็ดีเนาะ
ไปเกาหลีก็ให้ได้
เอาว่าเอองานก็บ่ให้ทุกข์ให้ยาก
ว่าประสู้
งานเบาเออ
ว่าประสู้
ให้ได้เงินหลายๆให้ได้เงินเดือนหลายๆ
ให้อยู่ดีมีแห้งนี่แหละร่ำให้รวยหาเงินกะ
ให้ขึ้นให้บังไฟขึ้นสูง
ให้ได้ผู้สาวผู้สาวให้ได้เมียเออ
ให้ได้ผู้งามๆเลยเนาะ
เออ
ไปเกาหลี
เออ
เออ
เออ หาแต่ความดีเพิ่นว่า
สาธุ
เอออยู่ดีมีแห้งเออ
ไปเกาหลีก็ให้ได้เมียเกาหลีมาเด้อ ปอโถน้ำนองลายดิ
โอ้ยแนวมันเลย
สบายดียามมื้อเช้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้เป็นมื้อ ที่ว่าฝนตกแห้งพี่น้อง มาเลาะเบิ่งทงไร่ทงนายามมื้อเช้ามาหาเบิ่งแมงดาพร้อม มาเบิด สุขุสุคน
สองคนน่ะหลายคน
พาบ่าวแอก มื้อนี้พาบ่าวแอกเพิ่นมาเบิ่งทงไร่ทงนาก่อนเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเกาหลีล่ะ เพราะว่าจะคือว่าไปสิบปีนี่ที่แท้ละไปแปดเดือนเนาะ ไปแบบอันน่ะเป็นช่วงเวลาระยะเวลาแปดเดือน
บดี
ตอนแรกก็ไปแล้ว กำลังผูกคอต่อแขนแล้วสลอยผูกแล้ว
ยัง
ว่าในผูกผูกย้อนหลังก็ได้เนาะแอก
เมื่อไรหัวคงอยากไป
คันเทน่าตัวใดมีอันหูแย่เนี่ยบ่ได้หยังหมุนเบิดพี่น้อง หมามันมัก มักหูแย่ เพราะว่าแย่มันออกหากินยามมื้อเช้าแล้วหมามันแล่นไล่ <laughs> ผู้ลางคนก็สิเฮ็ดนาแล้วก็
หนี
ไปเฮ็ดงอกเฮ็ดงานเนาะ
คน
ฮะ
คนบ่อยากเฮ็ดนะ
ต้องไปเฮ็ดนาบ่ แต่คือว่าโชคดีนี่สมัครไว้ประมาณสี่เดือนเนาะบัดสิได้ไปอีหลีหรอผัดกำลังสิลงดำนาผัดได้ไป โชคดีแฮงอะเลย
มาเถอะนะว่าจะให้ก็เสี่ยงสอบเขาแม่นอยู่
เสื่องใส่สอบเสื่องกระสอบข้าวไว้
เสี่ยงบ่ทั้งเขาทั้งกระสอบ
บ่ให้กินน้ำบ่
บ่ให้ซื้อกินได้มาได้มีเงินได้ให้ให้ซื้อกินยาหยังก็ซื้อเอา
<laughs> เอาหาเบิ่งไข่แมงดา
น้ำนี่คือบ่ไหล แรงเบิ่ง
มันบ่มีทางเข้าได้รับปาดลัดไว้เลย
ว่ามันไหล เข้านำเลย ไม่เป็นไรมันอยู่ให้นี่
เมื่อวานนี้ตกประมาณ
ให้นี่นะครับครับ
สิบสองชั่วโมงเลยตกเมื่อวาน ตกเบิดคืนสอดแจ้ง กบคือสิหลายขนาดเนาะ บ่มีบ่หลาย หลายเว้ย
ทำลงไปยังวะ
อย่าเพิ่มงมเด้อ โอ้ย ลงไปยังเหรอ มื้อนี้ก็เออบ่ละมื้อนี้ปีนี้ก็มีหน้าอีกให้หนึงพี่น้องหน้าใหม่ตัวน่ะเด้นี่งมหมุนดู
ใช้ไข่แมงดานะ
เด้ในตอนนี่ ป้าบ่เห็นหอดไข่แมงดาบัด งมอยู่ลุ่มไปแล้วขึ้นมา อย่าเฮ็ดเว้ยอย่าเฮ็ด
เห็นแต่แมงเหนียวนี่
เขาเอาแล้ว
ไปแล้ว ทำไมเขามาเอากันทันหรอวะ
เขาก็มาเช่าของเขาเนาะ ไปมาเบิ่งพี่ เบิ่งไข่ตัวพี่ ฮะ บ่แม่นบ่มีบ่บ่มาน
บ่เห็น
เธอดูเบ่ เดี๋ยวไอ้สิงุ้มเอง สองไข่นี่ไข่หนึ่ง ลงข้างลุ่มพุ่นแล้วจะงมขึ้นมา พุ่นลงน้ำแล้ว เบิ่งอะไรงมก่อน อุ้ย จับบ่อยู่เว้ย
ไปแล้ว
โอ้มานเลยสักคุสักคุ
คุย
มันหลุดมือเว้ย
โอ้ย คนมาสิมาเนี่ย
ข้าบักน้อยลงเส้นนั่นแล้ว
แล้วจะบ่งมนะง่ายมางมหมนี่ผัดกำบ่อยู่มันหมุนไป ญาติมันตอดมือเนี่ย
มีตัวเดียวบอกเพื่อนตัวเดียว
มีตัวเดียวมันเผาตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันก็ออกไปหากิน สักคุดู คุคุคุ มันไปงมเอามากัน งูเหี่ยวเกี่ยวกระป๋อม อีพอเราสิมาขุดหูน้ำหัว กลับมากิ้ง
เดียวอ่ะ ฟังมาสิ
ไข่บ่ร้อย จะเห็นไข่แล้วจะงมบ่
โอ้เห็นละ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 
เด้ไข่
บ่ได้
แล้วก็จะหาแมง
คนบ่หมาน บัดบ่บัด
สอนแยงนั่นได้
บัดนั้นน่าจะมาสอนเอา สอนเอานี่ได้เลย
เฮ็ดบดนี่นะเฮ็ดบด
บัดอะไรคนละ
นั่น
โอ้ยบ่มี
เอาสวิงนี่
ไป
อันนี้ว่าบ่ฟ้าโทษเรียน
ไป บ่เธองูสิงใหญ่
ดับป่าไป
เราเข้าจริง
โอ้ หัว
แต่หัว
พี่หาง
หัว
บ่
นกขางู
งูใหญ่
เขาเห็นก็ได้หันแล้วในป่า
งูนี่แล้วเนาะเจาะนะ
สังเกตมันดูผู้หัว
เจาะคันน้องเขาแต่ละปีมันหัว
พี่
งูในใช่เกี่ยวขนม
เออนะ
เออตัว ใหญ่เนาะ
เนี่ย
บ่สิเสือจักแม่นบ่
มึงสิงตะโล
ตัวใหญ่
แยงอุ้ย ตารางเงินบางอย่าง เราขี่รถจักรมา
กดทางนี้ไปบ่
น้ำนอนละยืมรถ
ที่หลอกไปทางนี้เลย
เอาดูลูกหลาน คนเดินหัวขาด
ไปเอาแยงแน่ ตารางเฮือนปูเนี่ย
คนนี้
ตารางเฮือนปูเนี่ย
เดี๋ยว ยืมรถนะ
ฮะ ใช่
เอาไปโคนไหมตายแล้วอ่ะ ไปเผา
ท่านบ่พ่อคะเนี่ย
เผาหน่อยแม่กระดี่ดังไฟเผาหน่อยแม่
กำลังขึ้นไม่อยากบ่คุณได้ไปเกาหลีนะมาลองมาดูอยากแบบเกาหลีเขาเห็นแบบนี้แล้วอาร์ตหุ่นน้ำหัวไปเกาหลี อยู่เกาหลีเขาก็อาร์ตหุ่นน้ำหัวคือคือกันเด้
ไปดิ
ไปมาเอาแยงไปหน่อยสอน
ยิงสิชอนเลย
อยู่เกาหลีเขาก็อาร์ตหุ่นน้ำหัวแบบนี้แล้ว
น่าสิก้นแล้วนี่นะ
แค่น้อง
แล้วก็เอายาว
คนเล็ก เสียมกาแขนเลี้ยวหลัง
โคตรเลยให้ก้นเอาได้
ใช่ นี่ มาก้นแล้วละเกาะเดียวนี่
มาแรงมันย่ำกับแค้นมันต้นแล้วก็
แค่ต้นนี่
เหลือแต่ซากมันแล้วเขาเอาไปกินแล้ว เอ๊ะฝนตกหรือฝนไม่ได้ตกวะ แข็งแท้
ต่อเออ
ได้เครื่องมือสอนมาแล้วมาสอนเบิ่งพี่น้องสิได้ว่าแมงดา ผู้นางให้กำลังใจก็มี ส่วนบ่ต้นก็บ่แอกไปหาผู้สาวแล้วผู้สาวมาขุดจิหลอ
พี่ชอบมาหามึงยา
ขุดจิหลอติ เขามาขุดจิหลอ
คือเพื่อนชื่อยาใส่ ส่งได้อีกบ่
ส่งกี่เครื่องได้
ส่งนักมาค่ะ
ได้ถ้ามันถึก
ไอ้คือเห็นไข่
เออมันบ่มีเลย ใครกบเลย
เอาแบบไก่ไข่มาเลยบ่มันอยู่แถวพุ่นมันบ่อยู่ไก่ไข่มันเลยหรอก เอาน้าใส่มาแน่
จ้า
เกิดน้าใส่มาแน่
เอาคู่มาให้สบายนะจ๊ะ
ขึ้นขึ้นมันสิย่างบ่ได้แหละ
ขลาดเลย
เนี่ย
ได้อยู่ดอกจากสามตัว
เจ้าว่าน่ะเลย
ได้อยู่ประมาณสามตัว
เขียดกินนะ
เออเหยียบน้ำ
โอ้ไหลเอาแง่น้ำมามาแทน เด้เลยแล้ว
เอ๊ะมึงอะไรล่ะ
นักนะนัก
น่ะถึกแล้วตัวหนึ่ง
อืมเอาแม่กระโปรง
เขียดแต่แอกกระลายเพราะเขียดแต่แอก
เต่าบ่มีว่ามันจะเต่า
จับมาจับมา
ในแมงขี้เกียจก็มีทางหลังใต้ตีน
แมงสีเสียดเป็นอะไร
นี่นี่แมงขี้เกียจ
เขียวหมากบ่
ไม่
เอออันนี้
นี่
ไม่ลูกมัน
อืม
แม่นลูกมัน เอาลูกเขาปากออกเป็นเอาไหมเอาเขียดนี่ไปตีปาก
จริงๆว่านี่จริง
ตีปากตีปาก
อืมเอาใส่ปากมันด้วยช่อยหรือว่า
เอามุก
มานี่
ตีปากอีกกิ่งด้วย ให้บุรโตใส่มาตัวนี้
ใช่
กินนี่ก็ได้ เอาเนี่ยเอา
มันเครื่องร้ายแล้วอันนี้
เอากิ่ง
จริงอ่ะเอาไอ้หมูก่อน
เบิดแล้ว
น้ำห้องเลยใช่ไหม
มันไปสอนเรื่องนั้นในกับปู
นี่กับปูแล้ว
เดี๋ยวหน่อยพูด
อ่ะกินเอากระปูมันจะหนีบครับ
พูดน้องไทยพวกแถวน้องแถวนั้น ไปดูบนหลังหลัง
มาเด้อมาเด้อเขียดไป มาน้ำอร่อยไหม
เฮ้มาเอาอยู่พี่อยู่แย่งพี่ โอเคลูกไปมันจะเป็นฝรั่งเลยนะ จะเป็นคนนอก คอแมงดาเถอะเด้อลอยเขาเด้อแมง
ฟ้าคือพอนะบัว
พอขึ้นเลย
แมงดาเอ้ยเขาแย่งเขาหน่อยเด้อ
ถึกอยู่บ่เด้
บ่มี ว้าว บ่มีเฮือนบ่มีทางบ่ถึง
เห็นมันดู
อย่าออกเลย
มามา ไปอะไรขึ้นกันด้วย
ยังออกจริง
บ่มีแล้ว
เอาแต่สิเอาเอาหยัง
บ่มีประตู
ในหันนะมันมีไข่มันหันดิ ตัวอร่อยงมไร
แต่ก่อน ให้หน้าใหม่นำลาย ลายแต่ทั้งลุ่มทั้งเทิงบ่มี <laughs>
ล่มบ่ร้อย
มันเลยสิไทยหน้าได้นี่นะ
รถไทยแล้วมันไทยอะไร
เที่ยงเขาเข้าเลยเนี่ยนะมันโนแมนน้ำเลิกไปเนี่ยมันล่ม
ไทยบ่ได้ไปเถอะ ขี่รถไทยไว้เนาะ
ล่ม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 
เศร้าและขุดคันเทนา ฮะ
มันสูงไป
ชอบแต่ว่า
เศร้าแล้วแต่ว่า
เออเราพูดอะนอนเนาะ
ไป ไปทางไหนไปเบิ่ง
กระปูไทย
ใช่ใช่ใช่
ท่านได้ได้สาวผู้เว้าโลกขี้ตม
แม่มันก็ขึ้นหัว เออเนาะ ลูกมันก็มา
จ้างก็บ่ได้
พ่อมันกับแม่มันกับลูกมัน
มันบ่ลงสำแหน่ง มันเครื่องหลายโพด
เด้ผัวมันแม่มันเนาะนี่ลูกมัน
มันเครื่องหลายโพด
ไอ้มันไอ้มันบ่มีน่ะเด้อ้าย
มันแหย่งมันหาบ่ลงสับมันเอามันได้แต่น้ำกับเครื่อง
เป็นกระปู บ่แพงดอกอ้าย
ได้ยัง
นี่เอาเลยพี่ตุ้ม
ถอกเลย
เออเป็นลง
แม่ลงพี่จม
อันนี้ก็แม่สองโตมได้
แม่อะไรแม่กับยาง
บ่แม่นพ่อมันอันนี้ลูกมัน
แม่งกลับย่าง แม่งกลับย่าง
อันนี้อ้ายมันเป็นกระปู
อย่างนี้ สื่อบ่คือกัน
ไม่เป็นแมงดา
มาเลยนะ
หางลูกมันได้นี่
สบายดีทุกคน
หางแม่มันบ่มีหางลูกนี่
เกี่ยวมันลูกกิ้ง
แม่งยังยาวอ่ะ
เฮ้ยหางลูกมีสองโต
บ่มี ไป
หายไม่มีบ่
แม่มันก็สองโตเนาะ
ประมาณอะไร
ลงพี่เติมบ่นะ
คือกัน
เบิดแล้วนะ
อย่างน้อยก็ได้แม่กับยางกูเลย
โอ้ยขึ้นทาง คุณว่าถาคุบกบเด้อ มีแต่ไข่กบหลายลิ ไข่กบ อันนี้ก็ไข่กบนี่ ไข่กบ อันนี้ก็ไข่เขียด ไข่กบมาดำคักอะไร
สิบโตแล้วอะ
ลงคักเลยเว้ย
ใช่บ่มาแล้วนี่
บ่แม่นบ่มี มาถอกลงน้ำพี่ ถอกลงน้ำ
ฮะ
บ่แม่นต่อเครื่องหรอก เครื่องต่อ นี่กบงามที่ได้ครับสเด็จวันหนึ่ง
อ่าเอ๊ะ
อยาก ขี่ข้านข้านในจักหน่อยได้มันท่านได้มาหลายแมงดาอีกอย่างก็มื้อนี้วันศิลนะ
มันต่อเออได้บ่
ฮะ
ก็เลยเฮ็ดบาปบ่เฮ็ดบาปบ่ได้
มันต่อเออได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินเหรอวะ
ไปเมื่อก่อนผิดไปแล้วผิดไปเลย
นี่เลย